คลิปนี้เรามาอัปเดตไอเทมใหม่กันอีกชิ้นนะครับ กับตัวนี้เลย Divine Dragon Skateboard เป็นตัวสเก็ตบอร์ดลายมังกรเทพนั่นเองนะครับ และไอเทมตัวนี้นะครับ เราจะสามารถรับได้จาก map ที่มีชื่อว่า Clicker Mining Simulator นะครับ ซึ่ง map นี้นะครับไอเทมทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นการรับแบบสุ่มดวงนั่นเองครับ โดยให้ทุกคนนะครับมาทำการหมุนสุ่มวงล้อเพื่อรับไอเทมกันได้เลย และโอกาสที่เราจะได้สเก็ตบอร์ดมังกรเทพตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1%นั่นเอง และการได้รับสิทธิ์ในการหมุนนะครับเราจะต้องทำ quest ทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ในข้อที่1นะครับต้องเล่นแบบนี้จนครบ 10 นาที ข้อ 2 ครับจะต้องขุดบล็อกเนี่ยจำนวนทั้งหมด 500 บล็อก และในข้อสุดท้ายนะครับเราจะต้องเปิดสุ่มไข่ทั้งหมดเนี่ย200 ฟอง และการขุดบล็อกนะครับเราสามารถทำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ Auto Mine Layer และให้เลือกชั้นที่เราจะไปขุดได้เลยครับ ตัวละครของเรานะครับจะทำการขุดบล็อกแบบอัตโนมัติไปเลย และการสุ่มไข่นะครับเราจะนำเงินที่ได้จากการขายบล็อกเนี่ยมาสุ่มตรงนี้นะครับ ตัวไหนไม่ใช้นะครับเราก็กดกากบาทไปได้เลยนะ แล้วก็กด auto ไปได้เลย เราสามารถสุ่มไข่เยอะๆแล้วไปรับสิทธิ์การหมุนทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ให้เรากดตรงเคลมเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ และการรับสิทธิ์ในครั้งต่อไปเนี่ยจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนี่ครับเป็น 150 นาทีเลยโอ้โหนานจัด และใครอยากสุ่มไอเทมแบบสนุกๆแบบนี้นะครับเข้ามาเล่นใน map นี้กันได้เลยนะ และคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย